สวัสดีครับ ผมหวาย NARIT พบกับรายการ WHAT ศัพท์กับ NARIT วันนี้จะเป็นเรื่องราวของคำศัพท์คำว่าระบบสุริยะ สำหรับคำคำนี้เนี่ยหลายคนก็คงเคยจะได้ยินกันตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆแล้ว โดยมีภาพประกอบไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง หรือภาพเคลื่อนไหวที่มีดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ ระบบสุริยะเนี่ยก็คือระบบที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง แล้วก็มีวัตถุหลายแบบโคจรอยู่รอบๆดวงอาทิตย์ ซึ่งวัตถุหลายๆแบบเนี่ยมีตั้งแต่ดาวเคราะห์หรือวัตถุขนาดเล็กอย่าง ดาวเคราะห์แคระดาวเคราะห์น้อยสะเก็ดดาว หรือกลุ่มวัตถุน้ำแข็งขนาดเล็กนอกวงโคจรดาวเนปจูน อย่างแถบไคเปอร์หรือเมฆออสซึ่งเป็นแหล่งที่มาของดาวหาง วัตถุเหล่านี้เนี่ยก็คือถูกแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ดึงไว้ให้โคจรไปรอบๆครับ ปกติแล้วเนี่ยคำว่าระบบสุริยะนั้นจะใช้กับระบบที่มีโลกของเราเนี่ยเป็นสมาชิกอยู่เท่านั้น แต่ในเอกภพเราไม่ได้มีระบบสุริยะของเราเพียงระบบเดียว ยังมีระบบที่มีดาวเคราะห์โคจรรอบดาวดวงอื่น อีกนับหลายพันระบบ และยังมีระบบแบบนี้ส่วนที่ยังไม่ถูกค้นพบอีกเป็นจำนวนมหาศาลเกินจินตนาการ และนี่ก็คือความหมายของคำว่าระบบสุริยะ แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ